เหมือนพี่อ่านอยากร้องนะฮะ
เนี่ย ไม่เราก็นัดกันเมื่อกี้บอกว่าอย่าช็อตกัน น้องมอชอบแกล้งอ่ะ
เพลงอะไร
เล่นเลยอ่ะ ให้น้องวอขึ้นมาเลย
ร้องไงนะเดี๋ยวนะ มุมเหรอ
มุมน้องไงฮะ
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ
เธอคือคนที่ดีเพราะใครๆต่างพากันชอบกัน
แต่คำตอบของทุกหัวใจใฝ่ฝัน
และฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอ ก็ไม่กล้าที่จะ
โดนไม่ได้เล่นนานแล้ว
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ก็พอแล้วไม่มี ใครใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตรงนี้ แค่เธอโชคชะตาดีๆที่ทำให้ฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
เย้